พวกมึงไม่มีของมีค่าอะไรเลยเหรอวะกูให้เวลามึงอน่อยทหนึงก็ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วทั้งนั้นอ่ะ้มึงก็เอาออนี้ไปด้วยกูจะพาะมึงที่อ่อนโยนเมื่อห้าปีก่อนกลับมาแล้วแต่เรามากู้อะไร,รอ่ะผมอยากเปิดศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรครับอันนี้ผมขอบคิดว่าอะไรครับพี่เราได้รับแจ้งว่ามีการจ่ามเงินที่ธนาคารนะครับถามจริงๆนะ เราคือโจมโจรโจ๊กเกอร์หรือเปล่าจ้าถ้ากูไม่ไปเชื่อไอ้ความหวังงๆที่มีคนเคยให้กูไว้เนีอยากเป็นฮีโร่มึงช่วยหายไปจากชีวิตกูเลยตลอด5ปีที่ผ่านมากูคิดวิธีได้จะชดใช้ให้มึงเป็นร้อยวิธีเลยหยุดอย่าขยันไอ้ห้อยมึงเล่นผิดคนแล้วหนู นี่มันลอยสักจอมโจรโจเกอร์นานเลยนะเว้ยพี่เป็นโจรอะพี่ป้อนพี่แจ็คออกมาจากไอเชียบบอสได้ปะงานครั้งนี้พี่อาจจะช่วยพี่แจ็คออกมาชีวิตสมมุมของการเป็นลูกหนี้ของบอสก็ได้นะกูจะช่วยพวกมึงงานนี้จะเป็นการทิ้งทวนในฐานะจอมโจรพันหน้าโจเกอร์เราแค่ไปปนโง่คนหนึง่งที่มันชอบผสมบัติของพ่อมาใส่เล่นทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ ไม่ได้แดกหรอ,อ,อไอ้แจ๊กเนา่มันปวกเปียกมึงมาเจอกูเนี่ยก็ดีแล้วคนไหนมันเป็นคนทำร้ายคนของฉันจะหนีไปไหนหนูโรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยุกนี้คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับถึงได้มาที่นี่เราอยากปลดนี้อ่ะจนต้องเห็นกับตัวขนาดน,นี้เลยวะ่ะอยากมีสลาปะแกคิดได้อย่างฉันก็ดีใจ หน้าที่พียอะไรของมึงไะทำลายชีวิตชาววาดอ่ะหน้าที่มึงอ่ะมึงคิดว่ากูรู้สึกดีอรอในสิ่งที่กูต้องทำแจ็คก,กับมันก็เป็นอย่างนี้นะถ้ามันรักใครอ่ะมันรักสุดๆเลยแต่ถ้ารองมันเกลียดมันเกลียดสังปุ่นเลยนะผมก็เลยรู้สึกผิดมา,มากๆเลยครับก็เลยจะมาหามันแล้วก็หาวิธีที่จะขอโทษมันอยู่ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่อ่ะมึงก็ต้องห้ามให้ใครเห็น,นยิ้มอะไรวะเรื่องอะไรกูต้องนอนพื้นอ่ะ กูลูกผูหงเก่านะเว้ยเพื่อนี่เตียงกูอ่ะกูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอะ่ะคนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกูอาม่าว่าตลอดหปีที่ผ่านมาแจ็คเปลี่ยนไปไหมไม่มีใครเป็นเด็กไปได้ตลอดรอบมีสำนึกผิดขนาดนี้แล้วแจ็คจะไม่ให้อภัยจริงๆหรออันนี้เพื่อนพี่เองไหวกันเดียวกันสนุกแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วหรอวะย <โ>ส,สก็ถ้าก,กูเป็นเจ้าพออ่อมึงจะรับได้ปะสัญญานะมึงจะไม่หายไปไหนจนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ